อยากจะบอกว่า มันเหลืองมัน หอมมันน่ากินจริงๆเลยนะครับ โอ้โหดูสิ เอาละครับพบกับน้าอุ้ยนะครับช่องครัววิรวยกับนายวิรัตนะครับวันนี้น้าอุ้ยเสนอเมนูแหนมหมูซี่โครงทอดนะครับ ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ นำซี่โครงที่ซื้อมาทำความสะอาดให้ดีนะครับ แหมลิ้นพันอย่างเงี้ย ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลย นี่ ก่อนอื่นนำกระเทียมมาเลยครับ ตบๆๆแบบนี้นะ แล้วก็สับๆเลยนะครับ ไม่ยากใช่ไหม นำซี่โครงมาครับนำข้าว1ถ้วยมาครับใส่ลงไปเลยครับข้าวสวยธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็นำกระเทียมที่เราเตรียมไว้เกลือนะครับ แล้วก็ขยี้ผสมลงไปเลยนะครับ ขยี้ขยี้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำถุงพลาสติก มาบรรจุเลยนะครับ จะกินเมนูนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะ <laughs> ต้องใช้เวลานะครับเวลาหมัก ของเขานั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับบีบไล่ลมออกแบบนี้เลยครับ ไล่ลมออกให้หมดเลยนะ แล้วก็พันพันพันรัดปากถุงให้อย่างดีนะคะ บิดแบบนี้เลย อันนี้นะอุ้ยทำให้เป็นดูตัวอย่างนะก็เลยทำน้อยไม่ได้ทำเยอะนะเพื่อนๆใครทำเยอะอัตราส่วนผสมก็จะเพิ่มหน่อยนะ แล้วก็รัดให้แน่นเลยนะ จะแน่นไปไหนเนี่ย เอาละ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรานำไปไว้อุณหภูมิห้องแค่2วันนะ โอ้โหไวเหมือนโกหกเลยก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ จากนั้นนะอุ้ยตัดภาพมาที่ลงกระทะไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็นำมาทอดเลย ก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะ เวลาเรานำไปหมักที่อุณหภูมิห้องน่ะ คือเราไม่ต้องไปไว้ในที่แบบมันมีความร้อนหรืออับหรืออะไรนะไว้อุณหภูมิห้องธรรมดาธรรมดาโล่งๆเนี่ยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมูเขาจะเสียได้นะครับ เอาละครับ จากนั้นก็นำกระเทียมสับ กับ พริกขี้หนูของเราเลยครับหรือพริกสดของเรานะครับนี่ เป็นซี่โครงทอด พริกสดด้วยนี่ รับรองเลยเมนูนี้เพื่อนๆทำตามง่ายๆอร่อยมาก ก็ทอดเขา ให้เหลืองหอมก่อนนะกระเทียมเนี่ย แต่ไม่ต้องนานมากนะ จากนั้นเสร็จแล้วนี่ตักขึ้นเลย ก็จะได้หน้าตาซี่โครงอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปจัดจาน กันเลยนะครับผม เอาละโอ้โหหน้าตาเห็นไหม อุ้ยก็ทอดแบบแห้งๆเลยนะ นี่ ลูกโดดของเราพริกที่มันลงไปทอดแล้วมันก็อาจจะเผ็ดน้อยลงนะ จัดกับเครื่องเคียงนะครับมีลูกโดดมีขิงมีหอมแล้วก็มะนาวเนี่ย รับรองเพื่อนๆทำตามอย่างง่ายๆเลย ถ้าชอบนะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะอุ้ยเลยนะเจอกันคลิปต่อไปครับ